ชาวเน็ตปริศนาโผล่คอมเมนต์ไอจีนางเอกดังลั่นเธอคนนี้มีแฟนแล้ว เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีผลงานภาพยนตร์ออกมาให้ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องสำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่ตอนนี้เธอนั้นกลายเป็นนักแสดงอิสระและกำลังมีผลงานละครเรื่องแรกกับช่อง 3 ด้วยค่ะ ใบเฟิร์นได้รับรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องหลงไฟและได้รับรางวัลนาฏราชสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวเมื่อพ.ศ. 2563 ล่าสุดในอินสตาแกรมของใบเฟิร์นนั้นเธอได้ลงรูปคู่กับนายณภัทรแต่งานนี้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าใบเฟิร์นนั้น เธอมีแฟนแล้วหลังจากนั้นได้คอมเมนต์ต่ออีกว่าในรายการพี่โอ๊ตปราโมทย์แต่ไม่ได้บอกว่า ใครเขาไม่ให้บอก เอาเป็นว่าต้องรอฟังจากปากใบเฟิร์นดีกว่าค่ะ ว่าหนุ่มผู้โชคดีนั้นจะเป็นใคร